สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเท่ารีทุกท่านนะครับอินเทนิไซต์ครับรายการวันนี้ครับต้องบอกเลยว่า ผมมาเพื่อนๆครับมาเสียตังค์นี่คือประเด็นคือรถคันนี้ครับ ขวัญใจ All New นะครับผมมองว่ามันมีเอกลักษณ์ของแต่ละคันของเขาอยู่อย่างคันนี้ครับจากฝีมือพี่กบท่อสร้างก็แน่นอนสไตล์ของพี่กบท่อสร้างอ่ะเขาให้ทำงานเรียบๆเรียบร้อย ไม่ได้หวือหวามากแต่เปิดมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีอะไรน่าค้นหานะครับกับสไตล์งานเรียบๆครับกับการเก็บห้องเครื่องโดยรวมนะครับสำหรับ All New สำหรับคนที่กำลังหาแนวทางการแต่งรถอยู่หรือว่าการตกแต่งห้องเครื่องเอาคันนี้เป็นแบบอย่างผมว่าเฟี้ยวนะแต่ที่สำคัญนะผมจะให้ดูจริงๆแล้วคันนั้นอ่ะก็คือไฮไลท์ในของเราและมีหนึ่งคันที่เขาเรียกว่าซุ่มทำนะครับคันนี้เรียกว่าเป็นรถข้อเงินล้านนะให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับส่งมาจากพี่กายไวลิ่งให้พี่กบได้ทำในชุดห้องเครื่องเรียกว่างานไทเทงานอะไรต่างๆนะคือพี่กบเขาเป็นคนจัดสรรให้กับทางกายไวลิ่งนั้นแอบดูนิดๆหน่อยๆพอ อ่าเป็นไง อลังการไหมครับอลังการงานสร้างเลยนะวันนี้เอาเรียกว่าเอาเป็น teaser คร่าวๆดีกว่าแล้วเราไปดูรายละเอียดกันครับกับในสไตล์ของ All New เรียกว่าให้เป็นแบบอย่างในแนวทางการแต่งสำหรับเพื่อนๆเลยที่ใช้ใน All New คันนี้ต้องบอกเลยว่า แหมเรียบหรูดูดีมีเสน่ห์จริงๆไปดูครับกับ All New คันนี้ สวัสดีครับพี่กบ
สวัสดีครับ
ไม่ได้มาหานานเลยนะครับพี่กบเดี๋ยวก่อน
ครับผม
ทิ้งดีเซลวะเหรอ
เปล่าเปล่าครับ ก็มีเรื่อยๆครับงานพวกนี้
เออ
อันนี้ก็พี่โอเขาเอามาให้ทำเป็นซูเปอร์
ซูเปอร์
ครับ
นะ
เป็น สอง เจ Turbo รถในฝันหลายๆคนเลยแหละใช่ไหม
ใช่แล้วก็พี่กบพี่กบมีหน้าที่ทำอะไรสำหรับในซูเปอร์คันนี้
หม้อน้ำแล้วก็ท่ออินเตอร์ท่อไอเสีย
ครับ ครับผมเห็นท่อไอเสียครับผมก็ตกใจเหมือนกันนะ
ใช่ครับสี่นิ้ว
พี่กบ อ๋อ
สิ
บินซินนี่เขาใช้ถึงสี่นิ้วเลยพี่
ใช่เทอร์โบใหญ่รถทำค่อนข้างเยอะเหมือนกันมี cam มีอะไรพวกนี้ก็จูนระดับประมาณแต่แต่เจ็ดแปดร้อยเนี่ยท่อพอพอสี่นิ้วสบายสบาย
อืม สี่นิ้วเลยต้องสี่นิ้วเลย
ใช่ครับ
ถ้าเป็นดีเซลนี่ใหญ่สุดเต็มที่ก็
สามนิ้วอะไรเงี้ยใช่ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
สามนิ้วก็ใหญ่แล้วใช่ไหม เนี่ยผมเห็นนะพี่กบคือฝีมือเนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกคนอ่ะให้การยอมรับสำหรับพี่กบไม่ว่าจะเป็นงานท่ออินเตอร์งานงานหม้อน้ำหรืองานท่อเสียคนก็จะบอกเฮ้ยเห็นแต่ผลงานพี่กบเดินท่ออินเตอร์
ครับ ครับ ครับผม ท่อเสียก็ทำอยู่ครับ
ท่อเสียก็ทำเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
เออ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานพวกงาน custom งาน handmade ขึ้นมาแหละครับ
เอาง่ายๆคือคันต่อคัน
ใช่ใช่ใช่
เรียกได้ว่าคือคันต่อคันคือคุณเอามาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแบบสำเร็จรูปก็จะดูทิศทางการเดินว่า
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
จะไปทางไหนตามใจคุณ
ใช่ครับ
นะอ่ะวันนี้ที่ผมบอกว่าผมว่าผมเห็นพี่กบลง story รถคันหนึ่ง
อ๋อครับ
ผมเม้นเลยว่าเฮ้ยพี่กบครับอย่าเพิ่งปล่อยรถเพราะว่าอะไรคือผมชอบผลงานหรือว่าชอบเสพในผลงานของพี่กบเพราะว่าหนึ่งผลงานของพี่กบอะ
ครับ
พอเวลาผมลง YouTube ไปแล้วคนรู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อ
มัน clean clean ดีอะมันมันมันสวยมันดูแบบว่ามันมีอะไรน่าค้นหา
ขอบคุณครับ ครับผม ครับ
นะอย่างคันเนี้ยผมว่าเป็นแบบอย่างสำหรับคนที่เล่น all new ได้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ดูรูปทรงของเขา fitment รถเขาสวยๆนะเมื่อกี้ผมแอบดูแล้วเขาจัดทรงที่ทางพี่เมนโซล่า
อ๋อ
เอ็มเอส
ครับ
อาร์ ทรงสวยๆหล่อๆเลยใส่ล้อเอ็ม
ครับ
เค มีเบรกชุดหนึ่งล้อชุดหนึ่งฝากระโปรงหน้าหลัง
ใช่
ผมว่า
ทรงกำลังดี
เฟี้ยวนะ ในรูปแบบของสี่ประตูแต่แน่นอนครับพอเวลาเปิดห้องเครื่องมาเนี่ยสมัยนี้มันต้องว้าวนะ
ครับผม ใช่ครับ
แต่ด้วยคำว้าวคือมันอาจจะไม่หวือหวาแต่ว่ามันมีอะไรน่าค้นหาเดี๋ยวไปดูครับฝีมือของทางพี่กบ
อยู่ ครับ ใช่ อยู่ในระดับหนึ่งของลูกค้าที่พอเอื้อมถึง
อืมใช่เลยพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ผมว่าที่ผมอยากนำเสนอคันนี้ทุกคนจะบอกเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยแต่ผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ
สำหรับคนที่แต่งรถ
บี อาร์ ซี Go Further Go Faster.
Catch me creeping through the cut. All I say I'm dangerous. Cutting game just like a Ginsu funk inside my evil thoughts. I'm waiting on the money drop. Catch me creeping through the cut. All I say I'm dangerous. Cutting game just like a Ginsu funk inside my evil thoughts. I'm waiting on the money drop. Catch me creeping through the cut. All I say I'm dangerous. Cutting game.
คันนี้ได้คอนเซปต์จากลูกค้ามายังไงบ้างพี่
ก็ เขาก็อยากจะเก็บรายละเอียดเขาก็สั่งว่าจะทำประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ให้ข้อมูลอยากได้อะไร แบบนี้แบบนี้อะไรยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้เราก็เราก็ทำตามลูกค้าเลยครับ
ในครั้งนี้คือเขาหยิบอะไรมาให้เราหรือว่าเราเป็นคนสั่งเบิก
อ่าเขาเขา เขาให้เรามีหน้าที่สั่งครับแต่ว่าเขาระบุอะไร
อ๋อ
ครับ ให้หน้าที่สั่งได้เลย
เอาง่ายๆคือไม่ได้ตามใจพี่กบนะ
ครับ
ตามใจเขาเลย
ตามใจลูกค้าเลย
พี่ไปดูว่า accessory ตัวไหนพี่จะใส่
ใช่ครับ
พี่ดูมาคอนเซ็ปต์ของห้องเครื่องคันนี้แน่นอนหรือว่าสไตล์ของพี่กบก็จะเป็นในการ clean เรียบง่าย
ครับ ครับ
ดูดีสามารถใช้งานได้จริง
ดูเรียบๆใช่ครับ
นะครับทนต่อแรงม้าที่ผลิตได้
ใช่ครับ
น่าแสบตา เหมือนเดิมครับ
<laughs>
มาที่ทางพี่กบตอนตามคือจะจะรู้สึกว่าจะเน้นในทางโทนของการเงาเงาใช่ไหมทำความสะอาดง่ายตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องยนต์
เงา เงาเงาครับเงา
หนึ่งจุดเก้า นะครับดูรู้สึกโล่งกันไปใหญ่เลยเนาะ
โล่ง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 ใช่ครับอันนี้มันจะเป็น
ใช่ไหมอืม
body สองพันยี่สิบ ชุดคานหน้าจะไม่เหมือนกันกับตัวเก่า
อื
ครับชุดคานหน้าไม่เหมือนกัน
ม อ๋อตัวนี้ยังมีคานอยู่เรายังคงตำแหน่งคานเดิมไว้เนาะ
ใช่ครับ คาน ใช่ครับเหมือนเดิม
พี่กบคันนี้เริ่มต้นในการทำยังไงบ้างครับ
อืมลูกค้าเคยทำมาแล้วล่ะครับเคยเดินอินเตอร์มาแล้วแล้วก็เคยเก็บมาบ้างอะไรมาบ้างแล้วทีนี้รอบนี้แก อยากจะเก็บสีห้องเครื่องทำสีอุดรูเก็บระบบเบรกอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ ทำสีฝาทำเก็บอะไรชุบอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ มีชุดหม้อน้ำระบบแผงแอร์ชุดอินเตอร์ก็ใช้เป็นกาเลตนะครับแล้วก็ระบบน้ำมันเนี่ยเอาไว้ด้านล่างให้เป็นปั๊มติ๊กสองตัว ครับแต่มันจะอยู่ด้านล่างมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่าเกจวัดแรงดันผมก็จะต่อเป็น สายขึ้นมาไว้เกจแรงดันให้ดูด้านบนได้เลย
อืม
ครับสามารถแบบสตาร์ทเครื่องหรืออะไรพวกนี้มันจะดูเกจแรงดันได้เลย
อืม
ครับ
ไอ้คือระบบแรงดันเชื้อเพลิง
ใช่ แล้วก็มี
ถูกอยู่ในรถเลย
ใช่ครับเก็บระบบไฟเป็นชุดไฟเงิน เป็นชุดไฟรถแข่ง
ชุดไฟเงินกับชุดไฟธรรมดามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน่
อาผมอาจจะคิดว่าชุดไฟเงินมันอาจจะเดินทางด้วยด้วยด้วยกระแสที่ดีกว่าอะไรประมาณนั้นเส้นไฟสายไฟมันใหญ่กว่าอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อันนี้ต้องถามช่างไฟ
ต้องต้องถามช่างไฟนะเพราะความรู้มันต่างกันนะผมรู้ว่าในการอ่าเรียกว่าสายไฟเงินเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ครับ
เงินมันสามารถที่จะ
นำพา
นำพา
ได้เร็วกว่าได้ดีกว่าอ่าประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
ได้เร็วกว่าทองแดงนะครับอ่ะในจุดตรงนี้ครับพี่กบในการทำครั้งนี้ครับผมเห็นสะอาดเกลี้ยงเกลาขนาดนี้ยกเครื่องลงไหม
ยกยกลงครับ
ยกลงเพราะด้วยสาเหตุอะไรพี่
อ่าหนึ่งทำสีห้องเครื่องด้วย
อ๋อ
ครับแล้วสองลูกค้าก็เขาทำก็มีทำเครื่องนิดหน่อยก็มีทำฝา แล้วก็แก้น้ำดันฝังแหวนอะไรพวกนี้ครับของลูกค้านะครับแล้วก็มีแคมมีแก้วาล์วมีอะไรพวกนี้ครับก็ตุกติกนิดหน่อย
ครับ อืม
เครื่องไม่ได้ลูกยัง
เขาเรียกว่าไล่ข้างเพิ่มสมรรถนะแรงม้าให้มันดีขึ้น
ไรคางใช่ครับแล้วก็ ทำหัวฉีดทำปั๊มมีก้านชุดหนึ่ง
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ
แต่ลูกเดิม
ที่พูดมาเนี่ยพี่กบ ทั้งตัวแล้ว
เกือบทั้งตัว
ทั้งตัวแล้วเอาพูดกันตรงๆแค่ว่าเป็นลูกเดิม
ใช่ใช่แต่ขี่สนุกครับขี่สนุก
ไอ้ได้ขับขี่สนุก
ใช่
คร่าวๆประมาณกี่แรงม้าผมว่าต้องมีแต่สี่ร้อยได้เนาะเพราะว่าทำ step นี้ละ
แต่แต่สี่ร้อย ใช่ครับสี่ร้อย ครับก็คือรายละเอียดอะบางทีเรา เราไม่ได้เราไม่ได้ทำเยอะมากจนเกินไป
ครับ
เราทำพอประมาณที่ลูกค้าเขารับได้อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างอะไรอะไรเงี้ยก็สั่งตามที่ลูกค้าเขาสั่งเราก็จะเบิกของที่มันจำเป็นที่สุดอะไรที่ต้องใช้
อืม อืม
ประมาณนั้นแค่นั้นเอง
ในสไตล์ของช่างเฮ้ยพี่ตรงนี้มันต้องใช้นะตรงนี้มันต้องเน้นนิดนึงพี่ใช้ของดีไปอะไรไปตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นคำแนะนำอู่นี้ใจดีจริงๆนะ
<laughs>
ไม่ได้แบบทำ
ระบบเบรกก็ตัวนี้ผมก็จะกัดเป็น ซี เอ็น ซี ขึ้นมา
เนี่ยนะ น่าทำขายพี่กบผมว่าสวย
<laughs> ก็ดูก็ดูโอเคลูกค้าเขาอยากให้เรา
สวยเลยนะอ๋อนี่มีฝาเปิดฝาปิดด้วยเนาะ
ใช่มีฝาเปิดเปิดได้ปกติ
ทำขายเหอะพี่อันเนี้ย
<laughs> ใช่ครับ
ตำแหน่งของ เอ บี เอส อยู่ที่เดิม
ที่เดิม
เนาะ
ครับแล้วก็เลือกใช้เป็นหัวจาก เอช วาย บี ลูกค้าเขาระบุมาครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ ทุกอย่างก็เราก็เป็นคนติดตั้งเข้าไป
เอางี้ถ้าเพื่อนๆดูหรือว่าสนใจก็ลองทักถามพี่กบได้ว่า
ครับ
งบประมาณเท่าไหร่เนาะ
ใส่ง่ายครับ
ใส่ง่ายใช่ป่ะอ๋อ
ใส่ง่ายใส่ง่ายผม กัดมาแล้วก็เอาไปอโนไดให้ ครับแล้ว
สวยสวยสวยพี่ดีไซน์สวยครับดูดูแล้วมันเรียบง่ายพี่
ใช่ ใช่ครับ
เนาะในจุดตรงเนี้ยถ้าเป็นของในตัวของ สองพันยี่สิบ เนี่ยต้องเปลี่ยน
ใช่ครับ
เพราะว่าของเดิมมันมาเป็นพลาสติกใช่ป่ะ
ใช่ ตรงตรงตรงนี้เดิมๆจะเป็นพลาสติก
อ่า
ผมว่ากึงทำเป็นบูทอัดเข้าไปแล้วใช้เป็นหัว fitting ขึ้นมาได้เลย
อืม
ใช่ใช่ใช่เพราะเดิมๆมันจะเป็นพลาสติกตรงนี้ใช่ครับ
ใช่ใช่ตรงเนี้ยครับเอาเรียกว่ามันเป็นจุดเปราะ
ใช่ ก็ ผมก็สร้างชิ้นนี้ขึ้นมาใหม่แล้วเอาชิ้นพลาสติกออก แล้วอัดบูทลงใช่ใช่ใช่
อัดเข้าไปอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเพื่อนๆ
ของผมมีสเปคสำรองเยอะหลายตัวเลย
เนี่ย ในสไตล์ของท่ออินเตอร์
ครับ
ก็สไตล์พี่กบเหมือนเดิม
ใช่
เส้นเล็ก เออ
<laughs> เป็นงานฟันเชื่อมลูกค้าเขาระบุอยากได้ จริงๆเขาเคยทำงานดัดมาแล้ว เขาก็อยากได้เป็นงานฟันเชื่อมมั่ง
แต่ผมบอกนะว่าถ้ามาหาพี่กบนะต้องควันเชื่อม สไตล์ของเขาเลยคือควันเชื่อมควันเชื่อมนี่เราบอกกินขาดเลยในการติดตั้งอินเตอร์ก็คืออยู่ตำแหน่งเดิมไม่ได้ตัดอะไรเลยพี่กบ
<laughs> ใช่ ครับ ไม่ได้ตัดอะไรครับไม่ได้ตัดอะไรแล้วก็ตำแหน่งรับลมมันก็จะพอดีครับ
อืม นะ ตำแหน่งรับลม
ส่วนเรื่องระบบติดตั้งพวกแผงแอร์อะไรพวกนี้เราก็จะยึดแยกจากจากหม้อน้ำเราไม่ไม่ยึดรวม
อ๋อ
เวลา service มันจะ service ง่ายกว่า
แล้วให้มันมีระยะด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ในการ flow อากาศหรือว่าในการรับลมมันก็จะดีกว่า
ใช่ หม้อน้ำหม้อน้ำกับแผงแอร์ต้องใกล้ๆกัน เพราะว่าระยะการดึง stroke พัดลมมันจะทำให้แอร์เย็นถ้าเราติดตั้งแอร์ห่างมากเกินไป ลมมันจะไม่ถูกดูดแอร์ความร้อนจากแอร์ไปด้วย
อืม
ใช่ครับ
นะ อ่ะผมถามคำถามหนึ่งผมอยากจะถามมากเลยถามแทนเพื่อนๆนะโอเครถคันนี้ที่เพื่อนๆได้ดูก็คือมันจะเป็นรูปแบบการใช้งานนะครับ หม้อน้ำย่อพี่กบ
หม้อน้ำย่อ
เอาเราไม่ได้หยิบประเด็นดราม่านะให้พี่กบให้ความรู้นิดนึงครับสำหรับในที่รถคันนี้เขาใช้หม้อน้ำค่อนข้างที่จะเล็ก
<laughs> ครับ ครับ
เล็ก กว่าปกติ
ครับ หม้อน้ำ
เราคุมอุณหภูมิยังไงพี่กบ
อ่ามันมันมันอย่างนี้พี่ก็คือ ถามว่าเรื่องเรื่องการใช้งานอ่ะมันมันมันก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเราดูแลเขาดีแค่ไหนอะไรเงี้ยครับคือรถอ่ะมันถ้ามันเกิดปัญหาหรืออะไรพวกนี้มันจะฟ้องเลยแหละ มันจะฟ้องกับคนขับเลยแหละถ้าคนใส่ใจนะแต่สำหรับแต่สำหรับคนที่เขาใช้จริงๆอ่ะ ถ้านำไปใช้อ่ะเขาก็จะรู้เองว่าควรดูแลแบบไหนทิศทางน้ำมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับสำหรับเรื่องท่อน้ำหรืออะไรพวกนี้มันอยู่ที่คนเขาแก้ทางน้ำด้านในของเครื่องยนต์
อืม
ถ้าคนที่เขาแก้แล้วเขาก็สามารถใช้กับพวกนี้ได้
อื
ใช่ครับ
ม
จะเป็นหม้อน้ำเล็กหม้อน้ำใหญ่ ก็สามารถใช้ได้ก็ขึ้นอยู่กับ ช่างที่ออกแบบติดตั้งแล้วก็แนะนำการใช้งานเอางี้ดีกว่า
อืม
สามารถอย่างนี้ดีกว่า
เอาง่ายๆคือหม้อน้ำอันนี้ผมผมเรียกเป็นหม้อน้ำย่อแล้วกันหม้อน้ำที่มันมีขนาดเล็กกว่าเดิมแน่นอนครับคือในช่องฟินของเขาเนี่ย
มาหม้อน้ำเล็กแล้วกันนะครับ อ่า ครับ
น่าจะมีขนาดที่มันแตกต่างจากของเดิม
ใช่แตกต่างแตกต่างใช่ครับ
ใช่ไหมพี่ ในเรื่องการโฟอากาศหรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งซึ่งงานของผมเนี่ยผมผมพิสูจน์จากเรื่องทั้งรถแข่ง ทั้งทั้งไม่ว่าแต่ สามพัน โปรอ่าเป็นหน้ายาวเป็น หนึ่งจุดเก้า เป็นอะไรพวกนี้ผมผมพิสูจน์มาหมดแล้วว่าหม้อน้ำผมสามารถเอาอยู่
อืม
เอาอยู่ได้แล้วลูกค้าที่ใช้ไปอ่ะแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่เราก็บอกเขาเรื่องการดูแลรักษาบำรุงแล้วก็บอกเขาลักษณะการว่าหนึ่งถ้าพัดลมมันเสียนะพี่อาการอาจจะแอร์ไม่ค่อยเย็นนะมันชืดๆนะ
อืม ครับ
อะไรประมาณนี้พี่ต้องเช็คนะอะไรอย่างเงี้ยระยะของพัดลมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
มันก็จะมีอาการฟ้อง
นี่อ่ะครับ
ใช่ครับ
คือต้องเวลาใส่ไป พูดกันตรงๆว่าคือถ้าเราจะเน้นความสวยความงามด้วย
ครับครับ
เราต้องดูแลรถให้เป็นด้วย
ใช่ ใช่อันนี้คือจุดสำคัญใช่ครับคือสิ่งที่เราต้องแนะนำลูกค้าเลย
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดแหละพี่ไม่ว่าหม้อน้ำเล็กหม้อน้ำใหญ่มันมันมันมีโอกาสที่ถ้าเป็นพัดลมสองตัวก็มีโอกาสพัดลมจะเสียเหมือนกัน
อืม ครับ
มันก็มันก็ขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาเขาแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม นะครับเราต้องมาดูแล
ส่วน ใช่ครับส่วนเรื่อง
นะ
ส่วนเรื่องอ่าวัตถุดิบหรือเรื่องคุณภาพของหม้อน้ำมันก็ขึ้นอยู่กับเราจะไปเจอที่ไหนดีไม่ดีแค่นั้นเองใช่ครับ
ก็ต้องพูดกันตรงๆว่าบางทีหม้อน้ำใหญ่
ประมาณ ใช่
ผมก็เห็นหลายคลิปเหมือนกันว่าเปลี่ยนหม้อน้ำอลูมิเนียมมาแล้วสุดท้ายความร้อนมันก็ยังเดิมเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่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 
ด้วยคุณภาพของหม้อน้ำ
ใช่ครับ
Get it, ay, get it, huh, get it, huh, get it, huh, get it, yeah, get it, huh, get it. On my soul, ain't no letting up. I know, I know. Time to step it up. Go hard, too hard. <laughs> All I ever know. Hand on my heart. When it get dark.
แล้วอีกอย่างหนึ่ง อ่าสมมติว่า รถเดิมๆอย่างเงี้ยเราจะไปทำแบบนี้เลยเนี่ยมันก็ไม่เหมาะ
อืม
เราเราเป็นช่างเราก็ต้องควรแนะนำลูกค้าว่าอย่าไปทำเลยพี่แบบนี้ไม่ดีไม่เหมาะอันนี้เราก็ต้องบอกเขาไปตรง
ครับ อืม อืม ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ คืออย่างพี่กบเนี่ยเขาสร้างงานหม้อน้ำขาย แล้วคือเป็นจุดเด่นๆของร้านด้วยอีกหนึ่งชิ้นครับ
ๆอ่า ใช่ครับ
เป็นงานหม้อน้ำเนี่ย หม้อน้ำเนี่ยต้องพูดตรงๆว่าถ้าใครชอบฝีมือหรือว่างานของพี่กบ ไม่ว่าจะงานรูปแบบการตัดพับการเชื่อมอะไรเงี้ย
ครับ
สามารถสั่งขนาดได้
ได้สั่งขนาดได้
ไม่ใช่เฮ้ยพี่กบมีแต่หม้อน้ำย่อหม้อน้ำย่อไม่ใช่คือสั่งขนาดตัดได้
ใช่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  ใช่ครับหม้อน้ำเต็มใบหม้อน้ำเดิมหม้อน้ำอะไรเราทำได้หมดแต่เราแต่เราเราจะดูความเหมาะสมของ
อืม อืม
ของเครื่องยนต์ขนาดเครื่องยนต์ การ modify อะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำ
ครับ
ได้ว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้
อืมนะครับ
ครับ
ก็จะเน้นเน้นย้ำเสมอครับในเรื่องของหม้อน้ำใส่ได้นะครับ อย่างเนี่ยหม้อน้ำย่อท่อน้ำซิ่งเนี่ยโอเค แต่ทุกอย่างคือคุณต้องเรียนรู้
ใช่ใช่
คุณต้องให้ช่างติดตั้ง แล้วคือในเรื่องของทางเดินระบบน้ำ
ใช่ ใช่ครับ
มีส่วนสำคัญ
มีส่วนสำคัญอย่างบางคนเอาวาล์วน้ำออก
เนาะ
เอาน้ำออกแต่ด้านในเขาอาจจะมีตาน้ำเข้าไปตีอุดเพื่อจะให้น้ำเดินทางช้าขึ้น
อืม
อะไรประมาณนั้นจริงๆอ่ะรูน้ำอ่ะมัน
อืม
มันออกอะไม่จำเป็นต้องแรงมากเขาแค่ต้องการให้ให้มันเดินทางช้ากว่า
เพื่อกักรักษาอุณหภูมินะ
กักใช่ใช่ใช่ถ้ามันเร็วเกินไปอ่ะมันก็มันก็ไม่ได้ส่งผลดี
ครับ
ครับผม
อ่ะอันนี้ข้อมูลเนี่ยข้อมูลเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้ว
อ่ะ
ไปย้อนดูได้จากทางช่างหมีที่ผมเคยทำคลิปไปว่าในเรื่องของการที่ว่าเอาวาล์วน้ำออกแล้วจะเป็นยังไงหรือว่าการเปลี่ยนทางน้ำเป็นรูปแบบไหนลองไปดูครับ
ได้ครับ เอ่ อ ใช่ครับ
อ่ะมาดูในรายละเอียดเก็บรายละเอียดกันนิดนึงเพราะว่าผมเห็นเครื่องสวยๆเงี้ยผมก็ต้องเจาะรายละเอียดกันนะ
<laughs>
ก็ในรูปแบบของอันนี้เป็นโทโบเดี่ยวเนาะโทโบเดี่ยวติดตั้งเงี้ยโอเคถ้าอนาคตจะขึ้นโทโบคู่ก็ง่ายเลย
ใช่ครับ จะง่ายง่าย
เพราะห้องเครื่องมันโล่งไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมโอ้โห
ใช่ครับ
คือเหมือนวางแผนสู่อนาคตได้เลยนะพี่กบนะอืมสวยสวยสวย
ใช่ครับ ก็ อย่างงานพวกเอ่อ อะไรอย่างพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ลูกค้าเขาก็ request มาเป็นของ เอช พี ดี
อืม
เราก็เราก็ได้เราก็ได้หมดเราก็
เอาสินค้าคุณภาพเนาะแล้วก็ยังหัว
ใช่ครับ
fitting อะไรพวกนี้เขาเป็น
ใช่
เอช วาย บีทั้งหมด
เอชวาย บีอ่าอันนี้ถัง
อืม
power ถัง power
เออเนี่ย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 แอบแอบแอบ
เอาไปแอบนิดนึง
ของพี่กบเนี่ยก็จะมีจุดแอบเพื่อที่ให้มันโล่งให้มัน clean
ครับ
เนอะอืมอ๋อนี่ติดตั้งง่ายด้วยแล้วก็
ก็ ใช่ครับใช้งานได้
ใช้งานง่ายใช้งานได้อืม
ใช้งานได้ปกติ มันก็จะสูงกว่าปั๊ม power นิดนึง เพื่อจะให้แรงดันน้ำมันมันไหลลงได้ปกติ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะอุปกรณ์ accessory อ่ะโอเคแหละหลากหลายแบรนด์มันก็มีขายทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องอยู่ที่ว่าการติดตั้งด้วยบางทีคุณซื้อไปคุณติดตั้งไม่เป็น
ใช่ ใช่ครับ
มันสะมันส่งผลกระทบหรือว่าผลเสียต่อรถคุณด้วยนะอ่ะอย่างถัง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
power เนี่ย พอคุณไปใส่
เตี้ยมาก
เตี้ยกว่าปั๊ม power
ตัวปั่นมันชอบมีปัญหา
นั่นไง
มันไม่ได้อาจจะไม่ได้มีเลย แต่ในอนาคตอะมันชอบมันจะมีใช่ใช่มันจะมี
สะสมเรียกว่าสะสมนะ
ใช่ครับ
พี่โกผมผมขออนุญาตนิดนึงไอ้ตรงกลางเนี่ยนะที่มันเป็นแบรนด์ของเฟกมันคืออะไรเอ่ย
เป็น เป็นเป็นเป็น oil ระบายเชื้อเพลิงครับ เป็น oil เหมือน oil โซล่าแหละครับระบายระบายน้ำมันโซล่า
อืม
ก็ลูกค้ามีอยู่แล้วเราก็ทำให้เดินระบบให้ มันก็ช่วย
อ๋อพวกนี้มันต้องเอามาโฟอากาศใช่ไหมพี่
ใช่ใช่มันมันก็ช่วยได้เยอะนะครับพี่
อืม
เพราะ
เอาน้ำมันเย็นกลับไปใช้
ใช่ครับ น้ำมันเย็นกลับไปใช้ มันก็ช่วยได้เยอะ ช่วยได้พอสมควรเลยแหละ
ครับ
จากที่ว่าไม่มีมีดีกว่า อ่า ประมาณนั้นครับ
อ่ะ ทุกคนอยากจะรู้ว่างบประมาณในห้องเครื่องอ่ะเอาเอาเอาแบบตีแบบคร่าวๆนะ ไม่รวมทำเครื่องไม่รวมอะไรนะ
มัน อ่า
ห้องเครื่องประมาณเนี้ย งบประมาณเท่าไหร่พี่กบเริ่มเริ่มจากรถ
อ่า
standard เก็บสายไฟที่พี่กบทั้งหมดทั้งปวงเลย
step นี้เลยใช่ไหม
step นี้
ก็ก็
ไม่รวมไม่รวมอุปกรณ์ไม่รวมอุปกรณ์ทำแรงนะ
อ่า ไม่รวมอุปกรณ์นะก็รวมอะไหล่ด้วยอะไรด้วยก็มีมีมีแสนนิดๆนะครับ มีแสนนิดๆแต่ว่า เพราะว่าเราเริ่มต้นใหม่หมดเลย ก็ราคามันมันมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ด้วย
อุปกรณ์ใช้อุปกรณ์ที่คุณเลือกใช้ด้วยนะถามว่าในแบรนด์ในแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่มันไม่ใช่แบรนด์ชั้นนำได้ไหมได้แต่คุณภาพต้องใช้งานได้นะ
ใช่ครับอุปกรณ์ ใช่ครับใช่ ถามว่า อ่า ใช่ครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เราก็แนะนำได้เหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะ อยู่ที่คนเลือกแบรนด์
อืม
อะไรประมาณนั้น แล้วก็ อะไหล่ที่เราใส่เข้าไป อุปกรณ์อะไรพวกนี้ครับ อย่างชุดอย่างเงี้ย มันมันก็เป็นชุดตกแต่งราคามันก็จะสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าทุกคนรับได้พี่กบ
อืม
ผมว่าทุกคนรับได้
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
นะครับและอย่างท่ออินเตอร์อย่างเงี้ยครับนอกนอกจากทรงที่มันเป็นแบบรูปแบบอย่างเงี้ย เราสามารถที่แบบ ถ้าทำแล้วเรา
มันมันแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลย
พี่เลนได้ไหมเอาพูดตรงๆนะท่ออินเตอร์จะไปซ้ายจะไปขวาได้หมดอืม
ก็ได้อยู่ครับก็ได้อยู่ก็ ได้ครับได้ มันก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกครับ บางคนก็เขาก็สไตล์การทำรถ บางคนก็ชอบเรียบๆ clean ๆอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็จะดูงานจากจากที่เราเคยเคยลงผลงานไว้อะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้น
อันนี้ครับก็ว่าผลงานดีๆนะครับจากพี่กบก็คือเรียกว่าเป็นงบ งบ step เริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่ กำลังจะเริ่มแต่งรถหรือว่าหาแนวทางอยู่ผมว่าสไตล์เนี้ย
ครับ
ไม่เบื่อไม่จำเจ เนาะก็เป็นสไตล์
มันมัน
clean clean
อย่างอย่างเอาง่ายๆอินเตอร์ใบหนึ่งก็กี่ตังค์แล้วอย่างแบรนด์เงี้ยครับพี่
อันนี้ อันนี้
ใช่ไหม
กาเลตนะ
อ่ากาแลตแบรนด์ใบนี้ก็เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันมันลองคิดคำนวณดูว่าทำไมทำไมมันถึงแสน
เออ
อย่างชุดหม้อน้ำชุดระบบน้ำมัน
คือมันเป็นจิปาถะ
ใช่ใช่ใช่เราลองเอามาคำนวณคร่าวๆเล่นๆดู
อุปกรณ์ accessory มันจิปาถะ
เอาง่ายๆอ่ะรถ standard คันหนึ่งมา ทำอินเตอร์ทำหม้อน้ำทำพัดลมไฟฟ้าก็สตาร์ทประมาณ สองหมื่น กว่าบาท สามหมื่นแล้วนะ
อืม นะสตาร์ทจุดตรงนั้นเนาะ
อ่าประมาณนั้น อันนี้รวมสี่ห้องเครื่องรวมอะไรมันก็มันก็ค่อนข้างได้อยู่
อ่ะ ลองมาคุยกับพี่กบดูนะ
ครับ
accessory ชอบในแบรนด์ไหนก็ลองชี้นำพี่กบได้พี่ผมอยากได้แบรนด์นี้คือพี่กบเขาจะจอยทั้งหมด
อ่า ได้ครับได้ครับรู้จักกันก็
นะอ่ะ รู้จักกันทั้งหมด
ก็ก็จริงๆอ่ะผลงานของผมอ่ะผมไม่ค่อยได้ทำงานที่มันหวือหวาอะไรมากมายอย่างที่พี่นุเคยเห็นก็ผมชอบสไตล์อย่างนี้แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็ก็เป็นลูกค้าที่ที่เราที่เราคุยกันเข้าใจ ประมาณนั้น
ทุกคนจะมองว่าตรงเนี้ยโอเคมันใช้งานได้มันไม่หวือหวา
อืม
accessory ที่มันใส่ไปโอเคมันมีความคงทนมันอะไรก็ตามสไตล์ของลูกค้าเลยเนาะแต่ถ้าจะหวือหวา
ครับ ครับ
มันมีเด็ดกว่าคันนี้ขอขอแอบดูหน่อยได้ไหม
<laughs> แอบดูได้แอบดูได้
ขอแอบดูหน่อยนะเออพี่กบพี่กบนี่นี่นี่เดี๋ยวพี่กบตามผมมา
ได้ได้
พี่กบอาจจะไปกล้านำเสนอมานี่
<laughs>
ผมขออนุญาตพี่กายนะพี่กายไวลิงนะนิดนึงนิด
อ่า reserve reserve ไปก่อน
นึง
reserve ไปก่อน
นี่คันเนี้ย เรื่องของเรื่องพี่กบผมเคยผมเคยไปถ่ายคลิปที่พี่กาย
ครับ
คันเนี้ย เขาไม่ได้มาแบบสภาพนี้นะ
อ่า
มาแก้สายไฟ ไปคุยกันอีท่าไหนไม่รู้ดูดิ
<laughs> เออ
โอ้โห
พี่อ้นตีคู่ขึ้นมาครับผมในเกียร์ห้ารอบนี้
ยังไงยังไงครับผม
เอ้ยโอ้บาสแทงสวยไหมครับ
เอาเอา เอาเจ้าโดมเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าโดมครับ
โอ้ ขี่มาให้นี่นึกว่าแดกแล้วเนี่ย
เอาครับเจ้าบาสไม่ยอมพยายามเรียกว่ากันชนต่อกันชนครับมาดูครับ
เอ้ย
เอส หนึ่ง ครับบินเข้าไปเต็มๆครับเกียร์ห้าครับผม
หืม
เขาทีมผู้จัดครับผมได้ปรับโช้ค Explorer ครับผมมาในระบบใหม่
อ๋อมี
เรียกว่ารถเนี่ยเกาะถนนดูในโค้งครับดูในโค้งครับเป็นไงเป็นไงพี่ป๊อปเป็นไง
เออ เออโอ้โหเป็นไงฮะหนึบมากเลยฮะ
ขออนุญาตแอบดูนิดนึงแล้วพี่กบนะ
ได้ครับ
เพราะว่าผมเห็นชแวบไปชแวบมาบนหน้า <laughs> Facebook วันนี้มาจริงๆเฮ้ยขอยนโฉมสักนิดนึง พี่กบสแตนเลสหรือไทเทเนียม
เป็นไทเทเนียมครับพี่ไทเทเนียมแต่สีพวกเนี้ยมันสีไทเทเนียมมันเลือกทำได้หลายแบบ
มันหลายเฉดสีมากเลยนะ
จะหลายสีก็แล้วแต่คนจะเลือกทำแบบไหนก็ได้อะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่ความชำนาญด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างแต่ว่าเนี้ยโทนโทนสีนี้จริงๆอ่ะน้องกายเขาเป็นคนเลือกแล้วก็เจ้าของรถเป็นเป็นโทนแนวแนวอเมริกานิดๆครับมันจะออกสีประมาณนี้ทางโทนนู้นเขาจะออกแบบสีดิบดิบดิบกึ่งเงากึ่งด้านอะไรเงี้ยครับ
ครับ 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 อืมเอาเรื่อง อ่าดิบดิบ เอาง่ายคือถ้าไม่ขัดเงาคือมันก็คือชิ้นงานด้าน
ใช่ครับ
ทอพอเวลาปัดเงามันก็คือเป็นชิ้นงานไทเทที่มันคล้ายๆสแตนเลสอะ
ใช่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 
อ่ะถ้ามองมันจะออกคือถ้าคนมองภาพไม่ออกมันจะเหมือนคล้ายๆสแตนเลสผมถึงถามครับพี่เป็นสแตนเลสหรือเปล่า
ใช่ครับ <laughs> คือพอมองลึกๆหรือเราเคยเล่นหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะดูรู้เลยว่าเป็นไทเทเนียม สีสีเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แต่เลดมันก็อีกแบบหนึ่ง
เลนมันจะขึ้นเวลาเชื่อมมันเหมือนจะเป็นรอยไหม้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับแต่อันนี้มันจะมันจะทำค่อนข้างยากเหมือนกันมันจะทำไม่ให้เกิดสี นี่แหละคือโจทย์
เนี่ยผมกำลังสงสัยอยู่ว่า
โจทย์แบบว่าโจทย์ยาก
คือไทเทเนียมอ่ะพอเวลามันโดน การหลอมหลอมด้วยไฟให้มันติดกัน
อ่ะ ใช่มันจะเกิดสีทันที
มันจะเกิดสีทันที
ใช่ ซึ่งซึ่งโจทย์ของผมอ่ะน้องกายอ่ะเขาต้องการให้สีน้อยๆสีพวกนั้นน้อยๆแล้วก็ออกทองอมๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
ซึ่ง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 รายละเอียดมันค่อนข้าง
ดูดิเอาง่าย
ใช่ค่อนข้างยาก
โอ้โห
แล้วเราผมเติมลวด ผมเติมลวดเชื่อม
ครับ
เนี่ยมันจะมีนูนนูนนูนอยู่
อืม
เติมเติมลวดเอาเป็นลวดไทเทเนียม
อ๋อคือมันต้องเติมลวดเติมลวดปกติคือเขาจะไล่วิ่งผ่านเลยใช่ไหม
เติมลวดใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับมันก็เลือกหลายรูปแบบในการทำ
โอ้โห
ครับ
อีกหนึ่งผลงานครับ อันนี้
อันนี้เดี๋ยวไปเต็มเต็มที่น้องกายแล้วกัน
ยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่เสร็จ
นี่ถ้าใครถ้าใครถ้าใครจะมาทำรถนะไม่ใช่ว่าเดินแต่ท่ออินเตอร์ที่มันเป็นอลูมิเนียมนะไทเทก็รับ
ครับ ไทเทก็รับครับ
แพงกว่าไหม
งะ แพงกว่า อย่างงานหม้อน้ำผมก็รับ
เนี่ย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 
อย่างอย่างอย่างเงี้ยก็เป็นพัดลมตัวเดียว
อ่า
อย่างนี้เป็นพัดลมสองตัว
อืม
อันนี้เสร็จแล้ว
ต่างกันยังไงพี่กบพัดลมตัวเดียวกับพัดลมสองตัวจริงๆแล้วแนะนำให้ใช้พัดลมตัวเดียวหรือสองตัวดีกว่า
มันมัน มันมันก็มันก็ขึ้นอยู่กับเราใช้งานด้วยอะไรด้วยครับจริงๆพัดลมตัวเดียวก็ใช้ได้ไหมใช้ได้ก็ผมถึงแนะนำว่าในการดูแลบำรุงในการใส่ใจกับเขาอ่ะ
อืม
มันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าพัดลมสองตัวหน่อยอะไรประมาณนั้น
เอาต้องพูดกันอย่างนี้ อยู่ที่การใช้ของคุณเป็นหลัก
ใช่ครับ
คุณเดินทางไกลคุณจะอะไรคุณก็ลองดูลองปรึกษาช่างดูว่า
อ่า อ่าปรึกษาช่างผมสมควรที่จะเป็นแบบไหนอะไร
แบบไหนดีกว่าอ่าใช่
เผลอๆอาจจะไม่ให้ใช้พัดลมไฟฟ้าด้วยซ้ำพัดลมเครื่องก็ใช้ได้
อืมแต่มันไม่สวยไง
นั่นแหละ ใช่
เออ
ก็พูดถึงหมายถึงว่าเราถ้าเราจำเป็นมากๆอ่ะเราต้องใช้พัดลมเครื่องยนต์ใช่ครับ
อ่ามันสามารถใช้ได้กันได้ ใช้พัดลมอืมนะอ่ะ ผลงานดีๆนะครับก็ติดต่อได้ที่พี่กบนะครับ
ครับ
Facebook กบ
พอสัก
ท่อสร้าง
ครับผม
นะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมา อาจจะไม่เห็นร้านอยู่ตรงที่เดิมแล้ว
<laughs>
อาจจะไม่เห็นร้านอยู่ตรงตำแหน่งเดิมนะเพื่อนๆครับเขาไม่ได้ปิดกิจการหรือว่าอะไรนะเขาขยายกิจการเพิ่มเติมขึ้นมา พี่กบ จะไปไหนบอกน้องหน่อยบอกเพื่อนๆนิดนึง
คิดคิดว่าคิดคิดว่าอาจจะต้องขยับไปอยู่ในซอยนิดนึงแต่พื้นที่ใหญ่กว่าอะไรเงี้ยครับแต่ก็กำลังกำลังทำอยู่กำลังสร้างอยู่
อืม กำลังสร้างโครงสร้างอยู่ใช่ไหมอืม
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวทำบุญเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรียกเชิญ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับก็ขอให้พี่กบกิจการรุ่งเรืองแล้วก็เดี๋ยวผมจะได้ไปอู่ใหม่ไวๆนะ
<laughs> ครับผม ครับ
ก็ใครจะมาใช้บริการก็ติดต่อพี่กบล่วงหน้าได้นะครับจะมาล็อกคิวหรือว่าจะทำรถหรือว่าอะไรก็ติดต่อพี่กบได้ใน Facebook ของกบท่อสร้างนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่กบมากที่มาให้ข้อมูลดีๆนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวรถคันหลังเสร็จเดี๋ยวผมจะ
ได้ครับลองครับ
นะเดี๋ยวผม ไปสะกิดพี่กายว่าพี่กายต้องผมต้องนำเสนอนะโอเคขอบคุณมากครับพี่กบสวัสดีครับ
<laughs> ครับ ครับสวัสดีครับ